อุ้ยป้ามีคนอีกตั้งเยอะ
ยิงเลยลูกยิงเลย
ตายแล้วป้าจ๋า
เก่งมากค่ะ
โอ้โหมีคนบินลงมา มีคนขับรถมาอ๋อไม่ใช่เพื่อนดิ
อือฮึ
วันนั้นยังไม่ได้ยิงอุ้ยป้ามีคนเดินมา ป้าวันนั้นช่วยยิงค่ะ
ค่ะเก่งมากลูก
วันนั้นช่วยเพื่อนยิงค่ะว่าจ๋าเพื่อนก็ไม่เอาศพมาเลย
<laughs>
เพื่อนเพื่อนคนนั้นก่อนนะ เฮ้อป้า
เพื่อนขี่ยูโอมารับลูกกับลูก
<laughs> เป็นโบตันตั้งออโต้ไว้อย่างเดียว
เลขสองยิงอะไรอะคะอุ้ยมีคน ตายแล้วค่ะที่หนึ่งค่ะบอดค่ะ
บอท ได้แล้ว
มีคนค่ะบอดค่ะมันไม่ใช่คนค่ะบอด
<laughs> อยู่ไหนอะ
อุ้ยมีคนเดิน อุ้ยมีคนเดิน มองไม่เห็นฉันเลยเหรอเฮ้
ลูกต้องเล็งลูก ตายลูกตายแน่ๆลูกถอยหนีมาเลยหนีมาเลย หนีมาเลย
ยกหนีแล้วค่ะ
ตายแน่เลยลูกฉัน ลูกทิ้งห่างอะลูก
ป้าหุ่นยนต์ทำท่าอะไรเนี่ย โอเคไป
ล้างล้างล้างนะครับ ต้องขังเรา
คน ตายไปหนึ่งเท
Oh, yes, Daddy.
มาทำฉันนัก พี่ฟอร์ดกี่เดือนนะคะพี่ฟอร์ด
<laughs>
ก็ 1 เดือนครับ
หนึ่งเดือน
เมื่อตัน
พ่อบัวตันกี่ขวบนะ
ก็5 ขวบเหมือนโบตันเลยค่ะ
ก็5 ขวบเหมือนโบตันเลยค่ะ
โบตันก็5 ขวบค่ะ
เพราะว่าไอดีนี้ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว ตอนนี้ไอดีนี้เอามาเล่นเล่นเฉย
ไม่อยากให้พ่อตายเลยอุ้ยทุกคนเดิน
ป้าป้าไม่ตายหรอกลูกเฮ้ยมันมีคนเดินมาลูก
โอ้ยโอ้ย อาป้าสองตัวเลย
ตำนานทั้งนั้นเลย
เดี๋ยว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 ลูกมันโหดมากเลย
ค่ะ
ตำนานทั้งนั้นเลยระวัง
ว่าก็อุ้ย
ตำนานทั้งนั้นเลยครับขนาดไม่ได้เอาตำนานมัน
ตายเลย
ร้อยดอกร้อยดอก
ค่ะลอยดอกอุ้ยคนยิงพวกเรา
ยิงบอลตันยิงบอลเลยยิงบอลเลย
ตาย มีคนช่วยยิง อุ้ยมีคนเดินมาหาพวกเรา
ลุงลุง โอ้โหคูณหกล็อกล็อกค่า
โอเค5ได้1จ้า
Oh, yes, Daddy.
เว้ย มีคน ล้ม
เก่งมากลูก
BOTUN ฆ่าได้สองแล้วเหรอวะจ๋า เฮ้ยตรงนั้นมีคนเหรอบ้าจ๋า นั่นน่ะตรงนั้นมีคน เฮ้ยมันอยู่ไหนมันเข้าบ้านแล้วโอ้นั่นไงบ้าจ๋ามันอยู่นั่น โอ้ยนั่นไง ร้องไห้แล้วกลายเป็นตุ๊กตาเยว โอ้ยมีคนยิงพวกเราแน่นอนโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเดินมาหาBOTUN ตายล้มโอ้มีอีกตัวหนึ่ง อุ้ย
ใครโดน
BOTUN นะคะ